จบข่าว YG ออกโรงปฏิเสธ จีซู BLACKPINK ออกเดทกับซนฮึงมิน ไม่มีมูลความจริง จากกรณีกระแสข่าวลือในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ2ซูเปอร์สตาร์ชาวเกาหลีใต้ ต่างวงการอย่างซนฮึงมิน กัปตันทีมชาติฟุตบอลแดนโสม และจีซูหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปชื่อดังวง BLACKPINK กำลังคบหากันอยู่ โดยข่าวลือดังกล่าวเชื่อมโยงข้อมูลของทั้งสองคน เช่นการใช้เที่ยวบินจากฝรั่งเศสสู่ประเทศเกาหลีใต้ในวันเดียวกัน การที่ไอดอลสาวจีซู BLACKPINK เคยเดินทางไปเข้าชมเกมการแข่งขันที่ซนฮึงมิน ลงสนามท็อตแนมฮอสเปอร์ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เมื่อเดือนกันยายน 2019 รวมทั้งสร้อยข้อมือที่คล้ายคลึงกันของทั้งคู่ ล่าสุด YG Entertainment ต้นสังกัดของจีซู BLACKPINK ได้เผยแถลงการผ่านสื่อมวลชน โดยมีเนื้อความปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อข่าวลือที่เกิดขึ้น รวมทั้งขอความร่วมมือในการงดคาดเดาข้อมูลใดๆ โดยไม่ไตร่ตรองเป็นความจริง ระบุข้อความว่าเราขอยืนยันว่าข่าวลือการเดทของจีซู BLACKPINK ไม่เป็นความจริง ทางต้นสังกัดได้คอยจับตาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามข่าวลือก็ยังมีการเผยแพร่ออกไปในระดับนานาชาติ เราจึงกังวลว่าศิลปินของเราจะเสียหายจากข่าวลือที่เกิดขึ้น เราจึงอยากชี้แจงเกี่ยวกับข้อมูลที่ผิดพลาดนี้ และอยากขอร้องให้ทุกคนระงับการเผยแพร่ที่ไม่มีมูลความจริงนี้ด้วย